ย้อนรอยประวัติศาสตร์ อายุเมื่อครั้งถวายตัวในรัชกาลที่ ห้า อย่างที่ทราบกันดีว่าในรัชสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่ ห้า พระองค์ทรงมีพระมเหสีและเจ้าจอมรวมทั้งสิ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ท่านครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในสมัยนั้นแต่ละท่านเริ่มเข้าถวายตัวรับราชการฝ่ายในกันตอนอายุเท่าไหร่ เริ่มต้นที่อันดับที่ เก้า คือเจ้าจอมมารดาชุ่ม ท่านเข้าถวายตัวตอนอายุ สิบเก้า ปีครับ อันดับที่ แปด คือเจ้าจอมเพิ่ม หรือท้าวพันธสานุรักษ์ ท่านเข้าถวายตัวตอนอายุ สิบเจ็ด ปีครับ ส่วนอันดับที่ เจ็ด เป็นช่วงอายุประมาณ สิบหก ปีครับ มีหลายท่านเลยที่เริ่มรับราชการในช่วงนี้ เช่น เจ้าจอมแส และสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระนางเรือล่ม พระองค์ท่านก็ทรงถวายตัวเมื่อพระชนมายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก พรรษาครับ มาถึงอันดับที่ หก คือช่วงอายุ สิบห้า ปีครับ ช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่พระภรรยาเจ้าหลายพระองค์เริ่มรับราชการ ทั้งสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ สมเด็จพระศรีสวรินทราบรมเทวี สมเด็จพระปิตุจฉาเจ้าสุขุมาลมารสี รวมถึงเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับด้วยครับ ต่อที่อันดับที่ ห้า คืออายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้นครับ มีทั้งเจ้าจอมประคอง เจ้าจอมอาบ และเจ้าจอมมารดาพร้อมครับ อันดับที่ สี่ คือช่วงอายุ สิบสาม ปีครับ มีท่านสำคัญอย่างเจ้าคุณพระประยูรวงศ์หรือเจ้าคุณจอมมารดาแพร รวมถึงเจ้าจอมเอี่ยม เจ้าจอมพิษ และเจ้าจอมน้อมครับ ขยับมาที่อันดับที่ สาม คืออายุเพียง สิบสอง ปีเท่านั้นครับ มีทั้งเจ้าจอมมารดาอ่อน เจ้าจอมเอิบ และเจ้าจอมแจ่มครับ ส่วนอันดับที่ สอง คือเจ้าดารารัศมี พระราชชายา พระองค์ทรงถวายตัวเมื่อพระชนมายุได้ประมาณ สิบเอ็ดพรรษาเศษๆเท่านั้นเองครับ และท่านที่ครองอันดับหนึ่งในแง่ของอายุที่น้อยที่สุดขณะถวายตัว คือเจ้าจอมมารดาทับทิมครับ ท่านเริ่มเข้าถวายตัวรับราชการเมื่ออายุเพียง สิบเอ็ด ปีเท่านั้นครับ ฟังมาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจจะเกิดคำถามในใจใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ อายุแค่ สิบเอ็ด สิบสอง ปีแบบนี้ ไม่ผิดกฎหมายพรากผู้เยาว์หรอ ผมขออธิบายให้ทุกท่านเข้าใจแบบนี้ครับ สมัยก่อน เด็กผู้หญิงพอนุ่งโจงกระเบน หรือโกนจุกแล้ว ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปี ก็ถือว่าเริ่มเข้าสู่วัยสาว และพร้อมจะออกเรือนได้แล้วครับ เป็นเรื่องปกติของสังคมในยุคนั้น ไม่ใช่เรื่องผิดจารีตใดอย่างใดครับ ส่วนกฎหมายพรากผู้เยาว์หรือกฎหมายลักษณะอาญาที่เริ่มกำหนดเกณฑ์อายุชัดเจน เพิ่งจะมีขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อย สมัยรัชกาลที่ เก้า นี่เองครับ หากชื่นชอบคลิปที่มีสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Infinity File ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา ใครอยากฟังเรื่องราวแง่มุมไหนอีก คอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ